ลูกหลานได้ตั้งแต่200,000ขึ้นไป ลูกหลานจะจัดกองยาวมาให้1ชุด
อืม
แก้บนนะคะ
ครับสาธุสาธุ
ลูกหลานเป็นคนพูดมีสัจจะนะคะ ไม่ใช่คนโลเล
ครับ ครับ
ยังไงก็มาจัดให้อยู่แล้วค่ะ
อืม
พร้อมทั้ง หัวหมู
อืม
เอามาถวาย6หัว
ครับ
กองยาว1ชุด
หัวหมู หัวแล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
อันนี้เจ๊ปู เจ๊ปูอยู่บน
<laughs> อยู่อุบลครับ
เจ๊ปูบนลง
ครับ
16 ดอกนะจ้า
ครับจุด16ดอกเลยครับ
ค่ะ
มาจากอุบล
ค่ะ
อยู่แถวค่ายบ่เลยค่ายไป
ไม่ค่ะเส้นพิบูล
เส้นพิบูลถึงปั๊มปตท.หรือยัง
เลย ยังค่ะหลัก7หลักกิโลเมตรที่7
หลัก 7 อ๋อ
ไปโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์เนาะค่ะ
ครับครับ
แล้วก็จะเป็น ขับไปเรื่อยๆก็จะเป็น อุบลน้ำซับรีสอร์ทแล้วก็ขึ้นไปอีกโลนึงก็จะเป็น
ครับ
อาเซียนรีสอร์ทเข้าไปก็ใช่เลยประมาณ 100 เมตรบ้านอยู่นั่น
อืม อ๋อแถวๆนั้นครับ
ค่ะดูคลิปทุกวันแอดไหนมาก็ดู
อืม ครับ
กดให้ตลอดคนสุรินทร์ทีวี
อ๋อครับขอบคุณครับ
กดให้ตลอดไม่ต้องห่วง
ขอบคุณครับ
กดให้ทุกแอดนั่นแหละเป็นกำลังใจให้เขา
กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ต้องคนสุรินทร์ทีวี
ค่ะ แต่ว่าไม่เคยถูกกับตาเซเลยเลข
<laughs> อ๋อเดี๋ยวมาขอแกกี่ครั้งแล้วครับขอกี่ครั้งแล้วกับตาเซนี่
ถูก ไม่เคยขอเลยไม่เคยมา
ครั้งแรกอ๋อมาครั้งแรก
ค่ะครั้งแรก16 ดอกใช่ไหมคะ
อืม ครับ จะทำยังไงครั้งมาครั้งแรกจุดจับดีกว่ามั้งจับนู่น จับไห
ครั้งแรกทำยังไง
จับไหเลย
เดี๋ยวขอจุดธูปขอก่อนดีกว่า
จุดธูปแล้วก็จับไหเนาะ
เนาะขอโชคขอลาภเนาะ
ครับขอโชคขอลาภ
เผื่อมีดวงกับเพิ่นน่ะนะเราเลขฝาโลงแม่เต็ง 116เพิ่งเผาศพแม่เสร็จเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ จุด 116 เมื่อวาน
แม่เสียหมดอายุโรคชรา85
อ๋อ
ปี
อ๋อ
85 ปี
ก็อายุก็เยอะเนาะ
ค่ะ85 ปีหมดอายุวัยชราไปเฉยๆโรคชรา4
อืม ครับ
5 6 7 8 9 10โอ้ยดูคลิปทุกวัน
อืม
10แล้วเนาะ
อ่ะได้มาขอเองได้มาชมบารมีท่าน
ค่ะค่ะมันบารมี
เผื่อแกให้ท่านให้รางวัลใหญ่ๆเนาะ
4 15 16ไม่ขอละเนาะหนี้สินก็หลายอยากหมดหนี้หมดสินเนาะ
เผื่อให้รางวัลใหญ่ๆครับ อยากหมดหนี้หมดสินขอเพิ่นเลย
เพิ่นชอบอะไรจะได้บนเพิ่นชอบอะไร
เพิ่นชอบ กันตรึมเนี่ย
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
กันตรึมกองยาวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราจัดมาให้ท่านก็นี่อยู่เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้อะไรเราคนเราก็ต้อง อันนี้นะของสายันซาวน่ะพวกหมอลำอ่ะ
ไม่ ท่านไม่ชอบหรอกมั้งหมอลำ
อ๋อ
อ้าวก็ท่านคนลาวต้น
ใช่เหรอพูดเขมร
จ้าแต่นี้ลาว
ท่านคนลาว
ท่านคนลาวเนาะ
ครับ
จัดหมอลำมาให้บ่ไอ้ที่ว่าเขาว่าเขาจะเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพนมาเขาได้เอามาไหม
หมอลำก็ได้ อ๋อยังครับ
เพราะว่าเขาไม่ถูกใช่ไหม
เขางวดนี้แหละเดี๋ยวเขาต้องลุ้นดูก่อน
ไม่งวดนี้เจ๋งๆอะไรที่ว่าชัวร์ๆเลยอะ
จริง อะฮะ
ชัวร์ๆคือตัวไหน
ขอท่านเลย
ไม่ที่เขาได้กันนะ ที่ว่าชัวร์ๆมาเอง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอืม ถ้าสวดได้ก็โอเคนะ
สวดแบบไหนคะนี่
เอาตามที่เคยสวดอยู่บ้านแหละครับ
เราก็นะโมตัสสะนั่นแหล้ว
ครับ
อืม โบราณเลย59
ไม่ประวัติเพิ่นเป็นมายังไงคะขอทราบประวัติ
ประวัติ
ตาเซตาจัน
ตาเซตาจัน
ท่านมาเสียอยู่นี่เหรอคะโอ้น่ะนะ
ก็ ครับแกเขาบอกว่าแกมาเสียขับรถมา
ค่ะ มาเสียอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ครับเกิดอุบัติเหตุ ว่าอย่างงั้นนะครับ
หลายปีแล้วเหรอคะ
ก็หลายปีแล้วครับหลายปีแล้ว
ค่ะเดี๋ยวขอทราบประวัติท่านด้วยนะคะเพราะว่าไม่รู้ตาจันเนาะทั้งสา
ตอนนั้นตาจัน
มท่านเลยเนาะมาเสียตรงนี้
ครับ ครับมีตาเซมีตาจันยายมี
ขออำนาจบารมีตาเซ ตาจัน ยายมีเด้อค่ะเด้อ ลูกหลานมาจากอุบลแต่วันนี้เดินทางมาจากปากช่อง แม่เสียไปเผาศพแม่เพิ่งกลับมาค่ะนี่เดินทางจะกลับบ้านไปที่อุบล มีครอบครัวอยู่ที่อุบลนะคะ แม่ก็เสียแล้วแล้วทีนี้ก็เลยกำลังจะเดินทางกลับอุบลกันมาจากอำเภอปากช่อง ก็ได้ดูคลิปดูอะไรดูเกี่ยวกับศาลตาเซให้โชคให้ลาภมาเยอะมาหลายงวดแล้วค่ะแต่ไม่เคยได้โชคได้ลาภ
อืม
กับตากับยายเลยค่ะวันนี้มาก็ตั้งใจอุบล
อืม
ก็ตั้งใจมาหาตาหายาย ทั้งสามท่านโดยเฉพาะล่ะค่ะ ลูกหลานก็มีหนี้สินมากมายอยากหมดหนี้หมดสินค่ะ ช่วยนำทางช่วยนำโชคลาภให้ลูกให้หลานด้วยเถอะค่ะ ให้หมดหนี้หมดสิน
สาธุ
ตาเซตาจันเอ้ยตัวไหนก็ขอให้จัดให้ลูกให้หลาน ได้หมดหนี้หมดสินด้วยเถอะ ลูกหลานขอ18 ล้านไม่เอาถึง30หรอกค่ะ ขอ18 ล้านเด้อตาเซตาจัน ถ้าบุญบารมีลูกถึง ถ้าไม่ถึงก็ขอเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ก็แล้วแต่บุญบารมีลูกไม่ฝืน ให้ตาเซตาจันยายมี เมตตาโผดภายลูกหลานในเด้อค่ะลูกหลานมานี่นะจากอุบล
มาไกลเนาะ
มาขอพึ่งบุญบารมีจากตาเซตาจันยายมีนี่แหละค่ะ
สาธุ
ลูกหลานก็มีภาระหนี้สิน ก็อยากปลดหนี้ปลดสินค่ะ ก็ขอโชคขอลาภ18 ล้านลูกหลานขอบนไว้ตรงนี้ว่า ถ้าได้18 ล้านลูกหลานจะ เอา อะไรดีล่ะ ที่ว่าดังๆเนี่ยค่ะ
เอาดังๆเลยบ่
ค่ะ
18 ล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยบ่
เอา
หรือจะเอาอะไรเนาะ
คนชอบอันไหนเนาะ
คนชอบไหนดีครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาจัดให้เลยค่ะ
จัดให้เลย
จัดให้เลยค่ะตาเซตาจัน ถ้าได้18 ล้านจัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้เลยค่ะ
สาธุ
สาธุขอให้แตกรางวัลที่1 18 ล้านเด้อตัวไหนก็ให้ขึ้นมาชัดเจนลูกหลานจะได้จับลอตเตอรี่ตรงนี้ล่ะค่ะ
ครับ
เมตตาโปรดภายลูกหลานให้เด้อค่ะเด้อ
สาธุ
ลูกหลานมาขอพึ่งบุญบารมีตายายทั้งสามองค์นี่แหละค่ะ ขอพึ่งบุญบารมีเนี้ลูกหลานกับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอดไม่เคยทำอะไรผิดศีลธรรมนะคะตายาย
สาธุ สาธุ
สาธุลูกหลานขอโชคขอลาภนี่เด้อค่ะเด้อ
สาธุ
สาธุ ค่ะ ลูกหลานเป็นคนมีสัจจะนะคะไม่ใช่คนโลเล ถ้าลูกหลานได้ลูกหลานก็ต้องมาแก้บนอยู่ดีค่ะ
สาธุ
ถ้าได้18 ล้านจัดหนักให้เลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ครับ จัดกลางทุ่งนาเลย
ค่ะกลางทุ่งนาเลยค่ะให้ทุกคนได้ดูเลยค่ะแต่ต้อง 18 ล้านด้วยตาให้แตกเลยค่ะ
สาธุ ให้แตกโป้งๆเลยให้ดังเลย
แตกโป้งๆให้ดังไปทั่วประเทศเลยค่ะเจ๊ปูนี่
สาธุสาธุเจ๊ปูเจ๊ปู
เจ๊ปูคนวารินอุบลค่ะ
อ๋อเจ๊ปูคนวาลินอุบล
เป็น FC นี่แหละช่องคนสุรินทร์ทีวี
เดี๋ยว
ขออ่ะ
ครับ
แอดมินว่า3 ตัวเนาะ
ขอ3 ตัว
แอดมินว่าขอ3 ตัวเลขท้ายรางวัลที่1เนาะ
ครับ
ลอตเตอรี่เลขท้ายรางวัลที่1ให้ตาเซยายจันไอตาเซตามียายจันประทานโชคลาภให้กับลูกกับหลานเด้อขั้นแรกงวดแรกนี่ลูกขอเลขท้ายรางวัลที่1
สาธุ
3 ตัว
ครับ
ตรงๆนะคะ
อืม
ขอตรงๆ จัดหนักจัดเต็มให้ลูกหลานเลยค่ะสาธุ
ไม่ต้องให้กลับเด้อ
อย่าให้กลับให้เห็นจะจะแจ้งแจ้งตัวไหนก็ให้เห็น ลูกหลานก็สายบุญปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอดไม่ได้ผิดศีลธรรมเลยค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะลูกหลานเป็นคนมีสัจจะเด้อตายายยังไงลูกหลานก็ต้องมาทำตามสัญญา
สาธุ สาธุ
ถ้าได้สาธุ ถ้าแตก3 ตัว
อืม
เอาถ้าได้ตั้งแต่200,000ขึ้นไปนี่ก็จะเอากองยาวมาเนาะ
อืม ครับกองยาว
เอากองยาวมาถวาย1 ชุดเนาะ
ครับ
กองยาวมาถวาย1 ชุดตั้งแต่200,000ขึ้นไปเด้อค่ะ
ครับโอเค
ถ้าต่ำกว่านั้นลูกหลานกำลังทรัพย์ไม่พอ
กำลังไม่ค่อยเลย
ลูกหลานขอแตก3 ตัวนะคะเด้
สาธุสาธุอ่ะพลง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 อ่ะพลง
อ ลูกหลานนับถือเลื่อมใสศรัทธา ลูกหลานก็ดูมานานแล้ววันนี้ได้มีโอกาสตั้งใจมาคักๆนี่แหละค่ะ จะจัดกองยาวให้ชุดหนึ่งอ่ะ
อ่ะขึ้นมาตัวหนึ่งก่อนตีถึง เลขเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนเนี่ย เลข6เลข6
เลข6เนาะ
ครับเลข6 ครับ
มาขอโชควันที่31เลข6อ้าว
เดี๋
หลักเลข
ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คนลงทะเลไหนมือเอาก่อน คง
6
โลตัวที่สอง
7
เป็นเลข7
ค่ะ เลขท้ายรางวัลที่1นะตา
ครับ ครับ
ตาเซตาจัน ยายมี จัดหนักจัดเต็มให้ลูกหลานนะคะเด้อลูกหลานตั้งใจมาหานี่
ครับ ครับ สาธุสาธุอ่ะมาแล้วตัวที่สาม 6
ใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วก่อนดูก่อนโอ้9 9 9 9 เพราะว่ามันขีดข้างล่างนี้ต้องเป็น9
9 หรือ6 อะไรนะตัวแรก6 แล้วก็7
6 แล้วก็9
9อ้าวตรงเลขดังไง
6 6 7 9
6 7 9เหรอ
6 7 9 ครับ
อ้าว ในเมื่อท่านให้ก็จะตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่6 7 9
6 กับ 9 6 กับ 9ตัวนี้ใช่ไหมคะตา
เนี่ย
แสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานเห็นสักอย่างหนึ่งเลยค่ะ
มีไหม สาธุสาธุนี่เด้อนี่เลขนี่
6 7 9 วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระนะคะ
6 7 9 6 7 9
ให้ทุกคนได้โชคได้ลาภกันทุกคนนะคะวันนี้ ขอให้ดิฉันเป็นตัวแทนนำโชคนำลาภให้ทุกคนนะคะสาธุตาขอให้ตัวนี้แตกเลขท้ายรางวัลที่1ขอให้เลข6
ตัวนี้เด้อนี่ สาธุสา อ่ะ
7 9แตก3ตัวเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1งวดพรุ่งนี้นะคะตาเซ
ครับ
ตาเซตาจันยายมีนะคะถ้าแตก3ตัวตรงๆลูกหลานได้ตั้งแต่200,000ขึ้นไปลูกหลานจะจัดกองยาวมาให้1ชุด
ครับ
แก้บนนะคะ
ครับสาธุสาธุ
ลูกหลานเป็นคนพูดมีสัจจะนะคะไม่ใช่คนโลเล
ครับ ครับ
ยังไงก็มาจัดให้อยู่แล้วค่ะ พร้อมทั้ง หัวหมู เอามาถวาย6หัว
ครับ หัวหมู
กองยาว1ชุด
หัวหมู6หัวกองยาว1ชุด
ค่ะ พวงมาลัย9พวง
พวงมาลัย9 พวง
ผลไม้9อย่าง
ผลไม้9อย่างครับ
ค่ะลูกหลานจะมาแก้บนนะคะ
ครับจาก
เจ๊ปู
เจ๊ปูเจ๊ปู
จังหวัดอุบลค่ะ
เจ๊ปู
ค่ะ
อำเภอวาริน
นะค่ะ
จังหวัดอุบล
เป็น FC มาตลอดเลยค่ะ
FC คนสุรินทร์ทีวีนะครับ
ค่ะเนอะถ้าใช่ตัวนี้แสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานได้เห็นเลยค่ะ อะไรก็ได้แสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกเห็นจังๆเลยค่ะว่าใช่ตัวนี้แน่นอนค่ะ มาแก้บน ตัวนี้เลขท้ายรางวัลที่1ใช่ไหมคะตา
ให้ตาแสดงอภินิหาร
แสดงอภินิหารให้ลูกเห็นสักอย่างเลยค่ะว่าใช่ อะไรก็ได้ค่ะ ลูกหลานเป็นคนชัดเจนนะคะ พูดตรงๆ ปากกับใจตรงกัน ถ้าใช่ตัวนี้เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวแตกจริงๆ แสดงอภินิหารให้ลูกหลานเห็นเลยค่ะ ลูกหลานวิงบอลตรงนี้แหละค่ะ ขอวิงวอน ตาเซ ตาจันยายมี แสดงอภินิหารให้ลูกเห็นจังๆเลยด้วยเถอะค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
เจ๊ปูนะครับ ที่เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
อำเภอวาริน
อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีแถวแถว ค่าย
เลยค่ายทหารไปอยู่หลักเจ็ด
ทหารหลักเจ็ด
อาเซียนรีสอร์ทเข้าไปเลย
ทางไปพิบูล
ที่พิบูล
ครับ มาขอโชคขอลาภกับตาเซกับยายมีกับตาจันนะครับ ขอให้ได้เด้อขอให้หมานมาทั้งพุ่น มา
ในที่นี้อะไรอีก
ลูกหลานขอแล้ว สาธุสาธุ
สาธุสาธุด้วยจ้า ตาเซยายมี ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อค่ะเด้อประทานโชคลาภประทาน โชคลาภก้อนใหญ่ๆให้กับลูกกับหลานไว้เถอะค่ะลูกหลานมาจากอุบลค่ะ ลูกหลานก็มีหนี้สินมีภาระ
สาธุ
ให้ลูกได้ปลดหนี้ปลดสินด้วยเด้อตาเซตาจัน ยายมีทั้งหมดนี้ละค่ะกล่าวหมด แสดงอภินิหารให้ลูก ถ้าว่าเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1คือ679ตัวนี้จริง
สาธุ
ก็ขอให้แตก3ตัวนี้นะคะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
679 679
679ให้
สาธุ
เมตตาลูกหลานให้ลูกหลานได้ปลดหนี้ปลดสิน ถ้าได้200,000ขึ้นไปหรือมากกว่านั้น ลูกหลานจะถวายกองยาว1ชุด หัวหมัว พวงมาลัย9พวงผลไม้9อย่างค่ะ
สาธุครับ
สาธุสาธุลูกหลานเป็นคนมีสัจจะคนมี ศีลธรรมนะคะ ลูกยังไงลูกหลานก็ต้องมาแก้บนถ้าลูกหลานได้
สาธุ
พรุ่งนี้หวยออกแล้ว จัดหนักจัดเต็มให้ลูกหลานให้พี่น้องป้องปายทางนี้ทุกคนด้วยค่ะเด้อสาธุเด้อตา
สาธุสาธุ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ